350 กิโลครับ กับ Saucony Kinvara 10 ผ่านไปเรียบร้อยนะครับกับ 350 กิโลนะครับรองเท้าคู่นี้ผมใช้มา ก็เป็นรองเท้าที่ผมใช้วิ่งขอนแก่นมาราธอนนะครับปีนี้ นะครับ เป็นรองเท้าที่ ผมใส่แล้วคือ Kinvara นี่ผม8นะฮะ9ผมไม่ได้ลองนะฮะเพราะไม่ได้มีไซส์คือลองได้ลองอยู่แต่ไปลองที่ร้านเฉยๆไม่ได้ลองวิ่งนะครับแล้วก็มาคู่นี้เลยนะครับเพราะเขาบอกว่า คู่นี้ จะดีกว่า 9ผมไม่รู้นะแต่ firm นะฮะ firm 350 นะครับ เริ่มนิ่มขึ้นนะฮะเริ่มดีดขึ้นแล้วก็ พื้น นะครับยังโอเคอยู่นะฮะจะมีส่วนนี้นะครับที่ไปแล้วบ้างนะครับนะฮะ ส่วนทั้งส้นนี้ยังโอเคอยู่นะครับเพราะว่าวิ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลายเท้าซะมากกว่า ผมชอบ upper เขามากเลยนะครับชอบ upper มากๆเลยนะครับแล้วก็ดีไซน์เขาสีนี้ ผมชอบฮะนะครับเป็นแฟนทีมฮอลแลนด์อยู่แล้วนะครับอัศวินสีส้มนะฮะ ตั้งแต่สมัย โยฮันครอยฟนะครับ แจงจอมโบนะฮะสมัยนู้นเลยชอบสีส้มครับนะครับ ดีไซน์เก๋เรื่องของระบายดีมากนะครับวันนี้วิ่ง <coughs> จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยตั้งใจจะไปว่ายน้ำ <coughs> นะครับ บังเอิญสระ ที่ถ้าดูคลิป วันก่อนๆนะครับสระน้ำที่ผมลงในสระน้ำเนี่ยนะครับโอ้น้ำเริ่มเขียว นะฮะ แต่ผมเห็นมีฝรั่งว่ายผมก็ลงไปด้วยนะครับ มันร้อนมากครับนะฮะแล้วก็อยากจะเปลี่ยน บรรยากาศบ้างนะครับ สรุปแล้วอาทิตย์นี้วิ่งตั้งแต่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ จันทร์4 วันติดเลยนะฮะวันนี้จัดไป บนสายพานนะครับบน treadmill ก็วิ่งไป2รอบนะฮะ5 กิโลนะครับก็ทำ pace นิดนึงนะครับแล้วก็รอบ2ก็ค่อยๆวิ่งเบาๆนะฮะ ก็ น้องๆเขาก็งงว่าโห นี่ทำไมไม่ลงจากลู่วิ่งสักทีนะฮะ โทษทีนะครับ วันนี้คนเยอะด้วยนะฮะ <coughs> แต่กลับมาที่นี่นะครับ upper บอกไปแล้วสวมใส่สบายนะครับ แล้วก็ toe box นี่ ให้มา เรียกว่าเหลือเฟือครับนะฮะ เรื่องของการขับขี่เรื่องของ ride นะครับ ก็ ช่วงแรกๆเนี่ย firm พอสมควรนะครับ แต่พอวิ่งไปวิ่งมาโอเคนะฮะ แล้วเรื่องของ flexibility นี่นะครับโอเคเลยนะครับนะฮะยืดหยุ่นดีนะฮะ โฟม EVA ยังโอเคอยู่ ผมว่ามีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มานะครับบอกว่าน่าจะได้ถึง1,000กิโล ผมก็ว่าน่าจะได้นะครับนะฮะแต่ว่า คู่นี้คง เดี๋ยวรออีกสักรายการ 2 รายการนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี มาอีก 2 คู่นะครับ เดี๋ยวไว้รอดูว่าจะเป็นคู่ไหนนะครับ มี 2019 คู่หนึ่งอีกคู่หนึ่งนี่เป็น 2018 นะครับอาจจะล้านิดนึงแต่ว่า เป็นรองเท้าที่ เป็นรองเท้าในฝันผมเลยฮะอีกคู่หนึ่งนะครับ <coughs> พอดีมี ผู้ เขาเรียกว่าอะไรผู้ อุปการะคุณนะครับ ชาวต่างชาติ บอกว่า อยู่ลองเอาไปใส่ดู นะครับ เดี๋ยวรอนะฮะ แนะนำนะครับแนะนำนะฮะแล้วก็มี คอมเมนต์มานะครับโทษทีนะฮะที่ตอบช้านะครับ <coughs> คู่นี้เอาไปเทียบกับ Sky Sensor เหรอครับโอ้โห นะครับ อ่ะผมพยายามเปรียบเทียบให้ ง่ายๆแล้วกันนะฮะเอาเป็นแบบบ้านๆที่สุดนะฮะเข้าใจง่ายๆ Sky Sensor เนี่ยถ้าเทียบกับรถ นะครับ Lexus นะครับ จะเป็นหรูของญี่ปุ่นนะครับ คู่นี้เป็นของอเมริกาก็จริง แต่ถ้าเทียบกับเป็นรถนะฮะก็อาจจะเป็น Camry ก็แล้วกันนะครับ เพราะอะไรเรื่องของ outsole เขานะฮะ outsole ของ Sky Sensor เนี่ยนะครับแล้วของเขาเนี่ยมัน midsole outsole เนี่ยมัน มีมาเป็น 10 10 ปีแล้วเขาไม่ได้เปลี่ยนแสดงว่ามันดีมากเลยนะครับของเขาเนี่ยนะครับ ส่วน Everun นะครับก็โอเคในระดับของเขานะครับ และราคา Kinvara 10 ก็ได้เปรียบที่ราคานะครับ3,900นะฮะ4,000 มีทอนนะครับแต่ Sky Sensor นี่ถ้าหาได้ Sky Sensor Japan นะครับก็ ถ้าสั่ง ทางญี่ปุ่นเลยเนี่ยนะครับ มีน้องๆที่เขาเป็นนักศึกษาอยู่ทางโน้นเนี่ยนะครับ ฝากเขาซื้อเนี่ยก็ตกประมาณ 5,000 แล้วแต่ช่วง ระยะด้วยที่น้องเขาบอกมานะครับแล้วแต่ช่วงด้วยบางทีก็ใช้แบบประมูลเอานะครับ นี่แหละครับเทียบได้นะฮะก็ นะฮะ Sky Sensor ก็เหมือน Lexus อันนี้ก็เหมือนกับ Camry นะครับ คิดเอาเองก็แล้วกันนะครับ นะฮะแต่โดยรวมก็โอเค Sky Sensor วิ่งได้ ทุกระยะได้อาจจะได้เปรียบตรง traction นะฮะเพราะว่าเขามี blown rubber นะครับแล้ว เป็นรองเท้าที่ top 10 มาตลอดนะฮะนะครับเป็นรองเท้าที่สุดฮิตนะฮะในชมรมวิ่งนะฮะทั่วเอเชียก็เลยก็ว่าได้นะครับ ส่วน Kinvara ก็ไม่แพ้กันนะครับอันนี้ก็แต่ว่าความ หรูความ ผมว่าผมให้ Sky Sensor นิดเดียวนะครับ เรื่องของตัวนี้นะครับ ถามว่าถ้าเป็นผม จะถอยอีกไหม ผมถอยอีกนะครับแต่แหมลายโดนัทนี่คงไม่ไหวนะฮะถ้าจะถอยนี่อาจจะเป็นสีถ้ามีสีชมพูเนี่ยผู้ชายนะผมจะใส่เลยสีชมพู นะครับชอบอะไรที่มันนอกกรอบครับนะครับ แนะนำเลยนะครับนะฮะ แล้วก็ ไม่ผิดหวังนะครับ เมื่อวานพูดถึงเรื่องถุงเท้านะครับพอดีมีเพื่อนต่างชาติ ฟังไทยรู้เรื่องนะครับบอกเฮ้ย you ตกไปข้อนึงว่ะ มันไม่ใช่4อย่างเดียวนะ you ตก psychology ไป ใช่ เรื่องของจิตวิทยาถุงเท้านะครับวกกลับไปนิดนึงนะฮะถุงเท้าสำคัญไหมกับการวิ่ง เหมือนกับเป็นทีมเดียวกันนะครับห่อหุ้มเท้าช่วยนะฮะช่วยใน เรื่องของไม่ให้เสียดสีนะครับไม่ให้เกิด รองเท้ากัดนะครับไม่ให้เกิดแผลพุพองหรือด้านนะครับนะฮะ ช่วยเรื่องของการรองช้ำนะฮะ และ ตาปลา ส่วนอีกงานนี้คือใช่ที่เขาบอกก็คือเรื่องของจิตวิทยาบางคนอย่างผมเนี่ยหรือยกตัวอย่างนะครับ เราไปวิ่งใช่ไหมครับมันก็ต้องมีชุดเก่งใช่ไหมครับทุกคนก็มีชุดเก่ง ถุงเท้าก็ด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะเห็นถ่ายรูปกันลงมาเนี่ยเอาแล้วมีบิ๊บเสื้อวิ่ง เจลทั้งหลายแหละ นั่นแหละครับชุดเก่งของทุกคนใช่ไหมครับแต่เราไม่ค่อยมีใครพูดถึงเรื่องถุงเท้ากันใช่ไหมฮะแต่ ก็มีน้อง คอมเมนต์เข้ามานะฮะก็ใช้อะไร Kalenji ก็โอเคนะฮะแล้วก็ อีกยี่ห้อหนึ่ง Features ใช้ด้วยกันเหมือนกันแต่คนละรุ่นกันนะครับดีฮะนะครับ พี่หมูพงเทพกระโดนชำนาญยังใช้ Features เลยนะครับขออนุญาตนะฮะเอ่ยชื่อพี่นะครับ นะฮะ แกก็วิ่งนะครับนะฮะ นะครับ พวก ที่แนะนำมาเนี่ยนะครับเราก็คือไม่ได้อย่าเรียกว่าแนะนำดีกว่าก็คือมาแชร์กันนะฮะอย่างเนี้ยผมใช้จะบอกคือผมลองหลายๆยี่ห้อนะผมลองหลายๆยี่ห้อแล้วบังเอิญซื้อรองเท้าเนี่ยบางทีเขาก็แถมมาด้วยนะครับ ก็ได้นะยัง ถ้าให้ผมบอก ส่วนตัวผมนะฮะที่ชอบมากที่สุดนะครับก็จะมี ตัว ASICS ที่แถมมากับ DS 23 นะครับ <coughs> ตัวนั้นนี่ใส่ สบายมากๆนะครับสบายมากๆเลยนะครับ รองลงมาก็จะเป็นตัว CEP นะครับ CEP ตัวนี้จะมี support อย่างที่ผมบอกว่าผมชอบ พื้น ด้านล่างเนี่ยที่เป็นเหมือนผ้าขนหนูเพราะว่าผมเป็นคนที่เหงื่อ เยอะนะครับเวลาวิ่งเนี่ยมันก็จะช่วยซับและมันนุ่มด้วยเวลา Impact นะครับตรงนี้นะครับส่วนคู่โปรดตอนนี้ Features แน่นอนนะครับ Features พยายามจะหาสีแป๊ดแป๊ดปรากฏหมดฮะหมด เดี๋ยวไว้มีโอกาสลงไป อาวารินไปบุกร้านอาวารินเดี๋ยวค่อยแอดมินหนึ่งเตรียมมาให้ด้วยนะครับสีแป๊ดแป๊ดเนี่ยนะครับ อินจินจิวันนี้อีกคู่หนึ่งใส่ในช่วงนี้ชอบนะฮะชอบที่ว่า คือเป็นผมจะเป็นช่วงเหมือนเป็นช่วงๆอ่ะนะฮะบางทีอ่ะหยิบคู่นี้มาอ่ะก็ใส่คู่นี้ไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะครับ อินจินจิดีนะฮะดีนะครับ เป็นอะไรที่กระชับแล้วผมชอบ no show ช่วงนี้นะครับ เป็นอะไรที่แปลกๆนะครับ ใส่สบายนะฮะสวมใส่สบายแล้วก็นุ่มนะครับ Kinvara 10นะครับ จะถามว่า perfect ไหม ก็ perfect สำหรับผมในระดับหนึ่งนะครับที่พาผมจบมาราธอนขอนแก่นนะครับแล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งไปวิ่งกับนายช่างมานะครับ ที่สารคาม แล้วหลังจากนั้นก็ผมใช้ผมไม่รู้มันอยู่ในรถนะฮะก็ใช้ตลอดเลยช่วงนี้ใช้ตลอดเลยมาดูที่Garmin ตอนเช็คระยะโอ้โห350แล้วเหรอเนี่ยวันนี้360แล้วครับทะลุ360ไปแล้วนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็จะมีวิ่งอยู่แค่2คู่ครับก็จะมี บีคอนนะครับให้ลูกชายไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้อยู่ในรถก็สวมใส่ไปเลยถึงมาเวลานั้นก็สวมใส่สวมใส่สวมใส่นะครับ อันนี้ถ้าจะเทียบนะฮะ ความนุ่มนะฮะแหมมันเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า late bloomer เหรอนะฮะ แบบ เติบโตช้านะครับนะ กว่าจะนุ่มได้กว่าจะนิ่มได้และดีดได้นะครับ นะใช้เวลานะครับ200กิโล up 70โล break in นะครับแล้วก็100 150 200เนี่ยเริ่มนุ่มนะฮะตอนนี้โอเคเลยเหมือนไวน์ยิ่งเก๋ายิ่ง มันยิ่งอร่อยนะครับ แต่ผมเก็บไว้ละผมกลัวเขาสึกฮะยิ่ง Kinvara 8นี่ผมเก็บเลยนะครับผมจะไม่ใช้ผมไม่ได้ใช้มานานมากแล้วนะครับเพราะว่าผมกลัวสึกฮะแล้วผมเช็คไปทาง Saucony Thailand นะครับเบอร์12 US ไม่มีแล้วนะพี่มีแต่สีฟ้าผมบอกโอ้เดี๋ยว อย่างนั้นผมเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วตอนนี้รอ คิดอยู่ว่าลากูน่าเนี่ยจะใช้ Kin 8หรือ อีก2คู่ใหม่ ที่กำลังจะตามมา อย่าลืมนะครับ like subscribe นะครับ subscribe ด้วยนะครับ subscribe นะครับ แล้วก็ จะได้มีกระดิ่งนะฮะกดกระดิ่งด้วยนะครับมี จะได้มี เตือนว่ามีคลิปใหม่มาแล้วนะครับพยายามเสนอ ตามที่แนะนำมาด้วยนะครับนะฮะมีคำแนะนำมาว่า น่าจะเป็นลูกศิษย์หรือเปล่าครับ อาจารย์ แนะนำเรื่องตารางเวลาจัดเวลายังไง24ชั่วโมงเดี๋ยวอาจจะพูดแบบ คร่าวๆให้นะครับ ส่วนคำถามหรือคอมเมนต์ที่คอมเมนต์กันมานะครับขอบพระคุณมากมากเลยนะครับนะฮะขอบคุณที่ติดตามและอย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะฮะแล้วก็ subscribe นะครับนะฮะ จะได้ มีแรง ฮึดที่จะนำเสนอ สิ่ง ที่ เรียกว่าอะไรนี่น่าสนใจนะครับผมพยายามจะทำให้หลากหลายไม่ใช่จะเน้นรองเท้าวิ่งอย่างเดียวนะครับก็จะมีเรื่องของสุขภาพบ้างนะครับ พรุ่งนี้อาจจะมีพูดถึงเรื่อง เกาคิดถึง ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ